สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot เยียวยาจิตวิญญาณผ่านไพ่สู่การตื่นรู้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่สายจิตวิญญาณ เป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงทั้งหมด อาจจะตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เลือกรับแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่เป็นบวกไปนะคะหากใครฟังแล้วอึดอัดฟังแล้วไม่เข้าใจก็กดเลื่อนผ่านได้เลย ขอขอบพระคุณการสนับสนุนช่องทุกๆช่องทางนะคะ ทั้งการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของการทำช่อง ใช้ไพ่เป็นสื่อเพื่อถ่ายทอดเส้นทางจิตวิญญาณ เป็นตะเกียงนำทางให้เพื่อนๆได้ทำงานภายใน จนเกิดตาแห่งปัญญารู้แจ้ง และมีชีวิตอยู่เหนือโชคชะตา เราไปดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นใครกันบ้างค่ะ เช่นเคยนะคะ จินยังไม่มีหัวข้อนะ ให้ไพ่เป็นหัวข้อให้นะคะ ออมสินนะคะ กุญแจ คุณได้รับกุญแจในการที่จะเข้าไปเอาทรัพย์ของตัวเองอะค่ะ หรือกุญแจที่จะ หนทางที่จะนำไปสู่ การ เข้าไปเอาทรัพย์ ของคุณนะคะ มีความพร้อมสรรพ กุญแจในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของ พลังดึงดูดก็ได้ค่ะ กฎแรงดึงดูดที่จะเข้าไปเอาทรัพย์ของคุณนะคะ คุณมีความพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้การเติบโตของคุณจะเป็นแบบพุ่งทะยานเลยนะคะ ไม่ต้องลังเลกับอะไรแล้วนะคะ มีเซนส์ มีสัมผัส มีญาณพิเศษ ที่เป็นเหมือนกุญแจที่จะดึงดูดทรัพย์ของคุณเข้ามาค่ะ ความสุขนะคะ มีความสดใหม่ พลังงานนี้เพิ่งจะปลดล็อกอะไรได้บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ในเรื่องของกุญแจหรือการใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อจะ นำทรัพย์ของตัวเองมา ฝันกลางวัน สัมพันธ์ คุณได้ปลดล็อกเรื่องความรักอะค่ะ ที่มันเป็น เอาเข้าที่จริงแล้วความรักนะคะ ก็คือรักไร้เงื่อนไข รักที่ไม่ต้องการครอบครอง รักที่ ไม่คาดหวัง ไม่ต้องการอะไรตอบแทน นั่นคือการเป็นการปลดล็อกความรักความสัมพันธ์ที่คุณ ยึดโยงยึดเหนี่ยวกันมานะคะ เพราะว่าสายใย เอาง่ายๆคือความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะมีสายใยของความผูกพัน ข้ามภพข้ามชาตินะคะ อันนำไปสู่การเกิดดับ และติดตามการผูกพันกันไปทุกภพชาตินะคะ มันเป็นสายใยของความ ผูกพัน ในเรื่องของความรักอะค่ะ ไม่ว่าจะด้วยฐานะของคนรักนะคะ เป็นลูก เป็นเพื่อน เป็นพ่อแม่ คุณได้ตัดสายใยแห่งความผูกพันนั้น แต่ไม่ได้หมายความว่าตัดสายใยของความผูกพันแล้ว เราจะไม่ได้มีความรักนะคะ แต่รักก็คือรัก แต่ความหมายของคำว่ารักนั้นจะเปลี่ยนไปโดยเปลี่ยนไปโดยไร้เงื่อนไข ให้แล้วปล่อย รักไร้เงื่อนไขคือให้แล้วปล่อย ไม่คาดหวัง ไม่ต้องการสิ่งใดๆตอบกลับมา นั่นคือคุณปลดล็อกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะมีแต่การเจริญเติบโตและความคืบหน้านะคะ คุณได้พบกุญแจ แห่ง กุญแจสุดท้ายที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ โดย คุณใช้เซนส์สัมผัสและญาณพิเศษ หรือการทำสมาธิอยู่กับตัวเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นคำตอบนะคะ เราไปดูไพ่ทาโร่กันนะคะ รักก็คือรักอะค่ะ รักก็คือรักแล้วปล่อย รักแล้วไม่คาดหวัง รักไม่ต้องการสิ่งที่ตอบกลับเหมือนแม่รักลูกอะค่ะ เป็นประเด็นเดียวกัน เพราะสายใยเนี้ยจะนำไปสู่ความ ผูกพัน รักข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งคุณได้ปลด วาระสายใยของตรงนี้แล้วนะคะ แล้วคุณก็ได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะ อัศวินถือไม้ งานใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ โอ้ว้าว The World ก็มาด้วยค่ะพี่น้อง โอกาสที่ดีทีเดียวนะคะ The World ก็เข้ามาด้วยนะคะ อัศวินถือไม้ <coughs> The World 8 ดาบ อาจจะได้งานใหม่ๆที่ดีที่สุดก็ได้ค่ะ คุณจะได้มีโอกาสได้งานใหม่ๆนะคะ งานนี้จะนำไปสู่การนำคุณออกจากพันธนาการ ที่ ยึดโยงยึดเหนี่ยวยึดติด กับสิ่งเดิมๆนะคะ คุณจะได้ปลดแล้วเพื่อนำไปสู่ทรัพย์ของคุณนะคะ คุณจะได้นำทรัพย์ไปช่วยเหลือหรือว่าไป ไปทำให้บาดแผลหรือความขัดแย้งหรืออะไรก็ตามอ่ะมันลดลงนะคะ สองไม้ เป็นโอกาสในเรื่องงานใหม่ๆอะค่ะ คุณจะได้ขยับขยายในเรื่องงานนะคะ The World มาขึ้นมานี่ดีมากๆเลยนะคะ มีแต่ไพ่ไม้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองไม้สามไม้ มีแต่เรื่องงานเด่นเรื่องงานมากเลยอะค่ะ เพราะงานเนี่ยจะนำคุณออกจาก พันธนาการหรือว่าการยึดโยงยึดติดอะไรกับสิ่งเดิมๆอะค่ะ งานนี้จะนำทรัพย์มาให้นะคะ มีแต่เรื่องงานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เด่นมากเลย เรื่องงานโดดเด่นมากค่ะ หนึ่งไม้สองไม้สามไม้ งานเป็นงานที่ใช่มากๆเลยนะคะ เพราะว่า The World ขึ้นมานี่คือขึ้นมากับหนึ่งไม้คือโอกาสงานใหม่ๆ อาจจะได้เดินทางก็ได้นะคะ อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศทำงานต่างประเทศก็ได้ แต่เป็นงานที่มันใช่สำหรับเราอะค่ะ ขึ้นมาหมดเลยหนึ่งไม้สองไม้สามไม้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับการได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นงานโอกาสใหม่ๆ ได้ขยาย งานใหม่ๆนะคะ แปดดาบ10ดาบ อะไรก็ตามที่มันผ่านไปแล้ว ผ่านความเจ็บปวด ผ่านโดนดาบทิ่มแทงจนไม่รู้จะทิ่มยังไงแล้ว เรื่องต่างๆนานาพวกนี้มันจบไปแล้วนะคะ คุณจะก้าวเข้าไปสู่ราชินีถือถ้วย หลังจากที่คุณทิ้ง10ดาบไปแล้วนะคะ ทิ้งความเศร้าโศกเสียใจ ทิ้งความทุกข์ความ ความไม่ลงรอยหรืออะไรต่างๆนานาที่ทำให้สภาวะจิตใจเราดิ่งดาวอะค่ะ คุณได้ทิ้งสภาวะนั้นแล้ว และก้าวไปสู่ สภาวะของการที่ สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ เป็นราชินีถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ แต่ก็ยังมีความเป็นแม่มีความอ่อนไหว มีความรัก มีความเมตตา มีความปรารถนาดีนะคะ เป็นนักเยียวยาก็ได้นะคะ เป็นนักฮิลนะคะ เป็นนักถ่ายทอด เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ อาชีพนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาจิตใจ นักสร้างแรงบันดาลใจ สามารถเข้าใจอารมณ์แล้วก็สภาวะของผู้อื่นนะคะ มองสภาวะอารมณ์ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ ราชาถือดาบ มีความชัดเจน นะคะ คิดและตัดสินใจชัดเจนละ สรุปก็คือจะได้งานใหม่ๆนะคะ ที่เป็นโอกาสอาจจะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้ งานใหม่ๆนี้จะนำทรัพย์มาให้ นะคะ และทรัพย์เนี่ยคุณจะได้นำไปช่วยเหลือ ผู้คนหรือ ญาติพี่น้องสังคมนะคะ เพราะมีเป็นโอกาสเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้นะคะ งานใหม่ๆ การได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ เน้นเรื่องงานโดยเฉพาะนะคะ การงานจะแบบพุ่งทะยานมากนะคะ หัวข้อในวันนี้คืออะไรคะ การงานกำลังจะพุ่งทะยานนะคะ งานจะเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ยกให้จักระสัก5ใบนะคะ เนี่ยค่ะ มันได้จบลงละ เรื่องในอดีตมันได้จบลงละอ้าวมีแต่ดาบ 5 ดาบ 10 ดาบ 5 ดาบ ปัญหาต่างๆที่มันเป็นปมอยู่อะค่ะ ในเรื่องของความเจ็บปวด การบาดเจ็บสูญเสีย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ นะคะ บาดเจ็บมาแสนสาหัสสูญเสีย ขัดแย้ง มันได้จบลงแล้วนะคะ คุณจะได้กลายมาเป็นตัวตนใหม่แล้วนะคะ ที่มีแต่ความ พอใจ Queen of Cups ก็ขึ้นมาอีกนะคะ มองว่างานนี้น่าจะเป็นงานในเรื่องของ เป็นนักฮีลเป็นนักบำบัดจิตอะค่ะ เป็นผู้ช่วยเหลือ เป็นนักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจ นะคะ Queen of Cups เพราะได้เข้าใจความรู้สึกของคนที่อยู่ พลังงานลบหรืออะไรก็ตามที่มันอยู่ใต้จิตสำนึกอะค่ะ เราสามารถที่จะเข้าใจจุดนั้นได้ แล้วก็สามารถที่จะเยียวยาผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นนักฮิวอะค่ะ นักสร้างแรงบันดาลใจ นักพูด เป็นผู้ให้ความรู้ ที่เกี่ยวกับการบำบัดจิตอะค่ะ 6 ถ้วย ไม่ง่ายนะคะ กว่าจะมา ถึงจุดที่พลังงานเต็มแล้วสามารถที่จะเยียวยาผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องผ่านการเจ็บปวดรวดร้าว แล้วก็ ผ่านความสูญเสีย นะคะ เสียเงินเสียทองเสียบุคคลที่อันเป็นที่รักนะคะ คุณกำลังจะได้รับของขวัญ เป็นของขวัญที่ ในวัยเด็กหรือเป็นการเข้าสู่ จิตเดิมแท้ของตัวเองก็ได้อะค่ะ เนาะ อะไรที่มันเป็นบาดแผลของความเจ็บปวด คุณได้ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็จะมีแต่เรื่องงาน การงานจะพุ่งทะยานมากนะคะ การงานจะสำเร็จนะคะ งานเก่าๆที่ทำให้มันไม่ใช่งานที่ไม่ใช่อะค่ะ มันก็จะจบลงนะคะ งานอะไรก็ตามที่เดิมๆที่ผ่านมาที่มันไม่ใช่เส้นทางของเรา มันก็จะจบลง แล้วเราก็จะก้าวเข้าสู่งานที่ใช่เส้นทางของเรา คือเป็นนักบำบัดนักฮิลนักเยียวยานะคะ เป็นผู้ให้องค์ความรู้นะคะ เรื่องที่บอบช้ำเจ็บช้ำอะไรมันได้จบลงไปแล้วนะคะ นะคะ The World The World กับอัศวิน ถือไม้นะคะ เด่นเรื่องงานนะคะ งานของคุณก็จะเป็นนักฮิลนะคะ เป็นนักบำบัด เป็น ผู้ให้องค์ความรู้ ผู้ถ่ายทอด จริงขอดูอันนี้นิดนึงเนี่ยค่ะ เป็น Queen of Cup ออกมา2ใบเลย นะคะ คุณจะได้ก้าวไปสู่การทำงานที่ใช่สำหรับคุณนะคะ งานเก่าๆที่มันไม่ใช่มันจะถูกดีดออกไปจากพลังงานของคุณนะคะ เนาะ คุณจะได้ทำในงานที่คุณรักอะค่ะ งานที่ใช่สำหรับคุณ แล้วจะนำความสุขความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มาให้นะคะ หัวข้อในวันนี้คืออะไรคะ คุณจะได้เจองานที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาฟังคลิปนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ